สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปูเป้ KRK PROPERTY นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่หน้าบ้านที่เพิ่งเสร็จนะคะ อันนี้บ้านหลังนี้เพิ่ง renovate เสร็จเรียบร้อยเมื่อวานนี้นะคะ หรือว่าเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็น บ้านนะคะที่เพิ่ง renovate ที่จันทบุรีนะคะ ในบ้านก็จะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เราจะทาเป็นสี ครามนะคะ ครามตัดกับสีเทานะคะ ก็จะให้อารมณ์ที่เป็นโมเดิร์นนะคะ อันนี้เป็นบ้าน 2 ชั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ ซื้อหรือเช่าติดต่อปุ๊เป้มานะคะ เบอร์ 0909897810 นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นทางเข้าหมู่บ้าน ทางเข้าหมู่บ้านจะเป็นตึกเหลืองๆตรงนู้นนะคะ ก็ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ อันนี้เป็นซอยที่ 2 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นถนนเข้ามาลูกค้าสามารถจอดรถยนต์ สามารถจอดตรงข้างในนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าจอดข้างๆนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ในหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ทางเข้ากว้างมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ นี่อันนี้จะเป็นทางเข้าค่ะ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็ถ้าสนใจบ้านหลังนี้นะคะเพิ่งเสร็จไปสดๆร้อนๆนะคะ สนใจโทรไป 0909897810 นะคะ อยู่จันทบุรีไม่ไกลจาก ตลาดพลอยนะคะ แล้วก็เพียง 5 นาทีเท่านั้นค่ะจากตลาดพลอยลูกค้าสามารถขับ ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่าขับรถมาก็ได้นะคะ จากตลาดพลอยมาถึงที่นี่นะใช้เวลาเพียงนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ตรงหมู่บ้านพลอยสยามนะคะ ก็อยู่ ตรงข้ามกับปั๊มเชลนะคะ หาง่ายมากๆเลย ลูกค้าเห็นปั๊มเชลแล้วลูกค้าเลี้ยวเข้ามาข้างในเลยนะคะ ก็ใกล้มากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรยังไงนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราจะเปิดบ้านนะคะ นี่จะเป็นประตูนะคะ ประตูรั้วค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ ข้างบน กันค่ะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้าน อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ นี่ค่ะ นี่ลูกค้าสามารถจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้นะคะ ก็หน้ากว้างน่าจะประมาณเกือบ4 เมตรนะคะ นี่ค่ะ จอดได้กว้างสบายนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ มีพื้นที่นะคะ นี่ก็จะเป็นรั้วนะคะ ข้างในนะคะ ทาสีเทานะคะ เทาอ่อนนะคะ ให้อารมณ์ที่เป็นแบบโมเดิร์นนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในนะคะ ว่า ข้างในเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นในบ้านนะคะ ในบ้านก็จะปูกระเบื้องเป็นสีเทาอ่อนนะคะ แล้วก็ตัดกับสีผนังนะคะ ซึ่งเป็นสีเทาอ่อนแบบโมเดิร์นเหมือนกันนะคะ แล้วฝ้าเพดานเราจะทาเป็นสีขาวนะคะ ก็ ดู กว้างสะอาดตานะคะ แล้วก็เหล็กดัดแล้วก็มีให้เรียบร้อยนะคะ ก็ทาเป็นสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ประตูนะคะมีเหล็กดัดด้วยนะคะประตูหน้าต่างแล้วประตูหน้าหลักเหล็กดัดและหน้าต่างก็มีเหล็กดัดนะคะอันนี้ก็จะเป็นพื้นนะคะพื้นที่ ปูกระเบื้องนะคะ เป็น สีเทาลายหินนะคะ นี่ค่ะ ปูกระเบื้องเป็นสีเทาลายหินแบบนี้เลยนะคะสวยงามมากเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วนะคะข้างหลังค่ะข้างหลังนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยค่ะก็จะ built-in เป็นปูนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีลิ้นชักอยู่ข้างล่างสามารถเก็บของอะไรได้นะคะนี่ค่ะเคาน์เตอร์ครัวนะคะโอเค แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะฝั่งโซนข้างในเนี่ยค่ะก็จะมีพื้นที่นะคะมีพื้นที่สำหรับวาง เครื่องซักผ้าหรือว่าเก็บของตรงนี้ได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะก็ลองเดินเข้ามาข้างในนะคะนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะส่วนชั้นบนนะคะก็จะเป็น2ห้องนอนนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างบนกันนะคะดูลงไหมนี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเรามาแวะชมห้องน้ำก่อนนะคะชอบห้องน้ำมากเพราะว่าเป็นสีชมพูแล้วก็ ยังไงเป็นดอกไม้สีชมพูนะคะแล้วก็จะเป็นลายแบบสีน้ำเงินนะคะนี่ค่ะ นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำข้างในนะคะ ห้องน้ำ นี่ค่ะ ฝั่งขวามือนี่นะคะ ฝั่งขวามือตรงนี้ค่ะก็จะสามารถเก็บน้ำได้นะคะเก็บน้ำได้ถังเก็บน้ำนะคะเก็บน้ำตรงนี้ได้เลยนะคะ เผื่อเอาไว้สำรองนะคะอันนี้ก็จะเป็นฝักบัวค่ะ ผนังแล้วก็พื้นก็ปูกระเบื้องสีฟ้านะคะ น่ารักมากนะคะนี่ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์นะคะ สุขภัณฑ์ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ นี่ สวยมากเลยนะคะเราจะช้าไม่ได้อีกแล้วนะคะบ้านหลังนี้เพิ่งเสร็จนะคะใครมาก่อนได้ก่อนนะคะราคาเพียง 1.59 เท่านั้นนะคะ 1.59 นะคะฟังไม่ผิดค่ะ 1.59 นะคะ 1.59 ล้านบาทค่ะโอเคค่ะนี่จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะฝั่งนี้นะคะลูกค้าสามารถนะคะตั้งเป็น โซฟาใหญ่ๆนะคะได้เลยนะคะก็จะมีพื้นที่ให้ถึงฝั่งนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะก็มีพื้นที่กว้างขวางมากนะคะอันนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะแล้วก็มาตรงหน้าห้องน้ำก็จะมีพื้นที่ตรงนี้อีกนะคะ นี่ค่ะสามารถตั้งโต๊ะตั้งอะไรได้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ ขึ้นไปรีวิวข้างบนก่อนอันนี้ก็จะเป็น บันไดที่จะขึ้นไปห้องนอนนะคะชั้น2ค่ะนี่ฝั่งขวามือแล้วก็จะมีประตูช่องหน้าประตูให้นะคะได้ช่องหน้าต่างนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นข้างบนนะคะ นี่ค่ะ บ้านข้างล่างนะคะอันนี้จะเป็นข้างล่าง นี่ค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ข้างบนก็เหมือนกันนะคะ จะปูกระเบื้อง ลายหินนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นคล้ายๆลายหินอ่อนนะคะ นี่ค่ะ กระเบื้องปูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัดกับผนังนะคะ สีเทาอ่อนๆนะคะ ฝ้าเพดานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะใส่เหล็กดัดนะคะ จะเป็นบานเกล็ดค่ะ เหล็กดัดแล้วก็บานเกล็ดนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เราอยู่ในห้องนี้นะคะ นี่ค่ะ สามารถอยู่ได้นะคะ ถึง2ห้องนอนเลยนะคะ ตรงนี้สามารถตั้งที่นอน5ฟุตได้นะคะ หรือว่า6ฟุตก็พอได้อยู่แต่ว่า5ฟุตน่าจะเหมาะกว่านะคะ ตรงนี้ค่ะ จะได้มีพื้นที่เหลือสำหรับตั้งทีวี หรือว่าตั้งตู้เพิ่มเติมนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะ ก็จะมีหน้าต่างให้นะคะ แล้วก็ประตูที่จะออกไปไหน ประตูเนี่ยค่ะ จะออกไปนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ <laughs> เพราะว่าข้างนอกนะคะ จะเป็นระเบียงใหญ่นะคะ ทั้งผืนเลยนะคะ เพราะว่าหน้ากว้างนี่ก็เกือบ5เมตรนะคะ ฉะนั้นก็ระเบียงนี่ก็จะให้สุดตรงนู้นไปถึงสุดตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูระเบียงกันนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณข้างในบ้านนะคะ นี่ค่ะ ข้างในห้องนอนนะคะ อันนี้ห้องนอนนี้สามารถตั้ง ที่นอนประมาณ6ฟุตได้นะคะ สบายๆเลยนะคะ แล้ววางตู้เตียง อะไรเพิ่มเติม หรือว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่เหลือนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามา แล้วว่าออกไปดูนะคะ นี่ค่ะ ลมพัดเย็นมากนะคะ จะเห็นว่านะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นโซนระเบียงนะคะ ระเบียงของเราจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ลองออกมานะคะ ก็จะเป็นระเบียงค่ะ อุ้ยลูกใหม่นี่ค่ะ ระเบียง นี่ค่ะ มีพื้นที่ระเบียงนะคะ อยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหน้า ถนนนะคะ เราสามารถจอดรถยนต์ได้ตรงนู้นก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้ามีมอเตอร์ไซค์สามารถจอดหน้าบ้านได้นะคะ โอเค ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ โทรมาเบอร์ 0909897810 ช้าหมดอดนะคะ เพราะว่า เป็นบ้านหลังที่เพิ่งทำเสร็จแล้ว แล้วก็มีหลังเดียวนะคะที่เพิ่งทำเสร็จแล้วนะคะ อีกหลังนึงก็น่าจะใช้เวลาอีกสักพักนะคะ ก็ถ้าสนใจหลังนี้นะคะสดๆร้อนๆเลย โทรมาเบอร์ 0909897810 นะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่ไกลจากตลาดพลอยด้วยนะคะ คุ้มมากเลยนะคะ ราคาเพียงล้านกลางๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของบ้าน2ชั้นแบบนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ ภายในบ้านนะคะก็สวยงามนะคะเรียบร้อยค่ะ สวยงามเรียบร้อยค่ะเป็นแบบโมเดิร์นดูแล้วไม่เบื่อนะคะเพราะว่าเรา ทำสีที่ match นะคะกับผนังอื่นๆนะคะและประตูเราก็ทาเป็นสีขาวนะคะประตูวงกบเป็นสีขาวอันนี้ก็จะตัดกันนะคะนิดนึงนะคะให้ความเป็นมิตินะคะอันนี้ก็ปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็ฝ้าแล้วก็ใส่เป็นสีขาวเรียบร้อยนะคะโคมไฟค่ะเหมือนเดิมค่ะ มีให้นะคะ โอเคค่ะถ้าสนใจห้องนี้นะคะบ้านหลังนี้นะคะโทรเบอร์ 0909897810 นะคะเดี๋ยวเราไปดูเร็วๆกันอีกรอบนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรากลับกล้องมาดูเร็วๆอีกรอบอันนี้ก็จะเป็น ในบ้านค่ะอันนี้จะ ระเบียงที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้มาปุ๊บค่ะ นี่ก็จะมาห้องนะคะห้องนอนค่ะ ห้องนอน นี่ค่ะ มีพื้นที่นะคะ แล้วก็ออกมาค่ะมาอีกห้องนึงค่ะก็จะสว่างกว่านะคะ นิดนึงเพราะว่าเรามี ประตูเพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็ระเบียงก็กว้างด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็นฝั่งที่มีระเบียงฉะนั้นก็แสงก็จะเข้ามานะคะ ก็ รับแสงนะคะ นิดนึงนะคะ ในยามเช้าค่ะแล้วก็ โปร่งมากๆค่ะเพราะว่าวิวดีมากๆด้วยนะคะอันนี้ค่ะก็จะเห็นตึกตรงนู้นนะคะตึกสีเหลืองๆตรงนู้นนะคะก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะลูกค้าเข้ามาเพียงนิดเดียวนะคะ ก็จะถึงบ้านหลังนี้แล้วนะคะอันนี้ค่ะก็สามารถจอดรถนะคะได้ฝั่งนู้นก็ได้นะคะแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถจอดข้างๆตรงนี้ก็ได้ค่ะหรือว่านะคะถ้ามีมอเตอร์ไซค์นะคะก็จอดหน้าบ้านเลยนะก็ได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นรั้วข้างหน้าบ้านนะคะเราใส่กันสาดให้เรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ ก็นี้ก็จะเป็น ระเบียงค่ะ เป็นพื้นที่ระเบียงนะคะ นี่ค่ะลองเดินดูนะคะ นี่ค่ะระเบียงนะคะ บ้านนี้น่าอยู่มากนะคะแล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะก็อยู่ในตัวเมืองจันทบุรีค่ะลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะคะราคาเพียงล้านกลางๆเท่านั้นค่ะก็สามารถเป็นเจ้าของทาวน์เฮาส์2ชั้นแบบนี้ได้นะคะโอเคนะคะถ้าสนใจนะคะรีบๆโทรมานะคะรีบๆโทรมาหรือจองออนไลน์ได้นะคะโทรมาแล้วก็สนใจจองก่อนนะก่อนที่คนอื่นจะเอาไปนะคะเดี๋ยวเราลงไปรีวิวข้างล่างกันอีกรอบนะคะว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้างนะคะกับกล้องก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นบันไดเดินลงค่ะเดี๋ยวเราเดินลงก่อนนะคะอันนี้เราก็จะเพิ่มช่องหน้าต่างให้ตรงนี้นะคะเพิ่มความโปร่งโล่งของบ้านนะคะ ก็จะฝั่งนี้ก็จะเป็นเก็บของหรือซักเสื้อผ้าอะไรก็ได้ค่ะตรงนี้นะคะแล้วก็ นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะคะ โอเค นี่ค่ะ พื้นผนังนะคะ สวยงามนะคะ match กันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นแบบ modern นะคะ ห้องน้ำค่ะ ชอบห้องน้ำมากเลย เพราะว่าเป็นสีที่น่ารักมากนะคะ ก็จะเป็นสี ขาวชมพูนะคะเนี่ยค่ะ ขาวชมพูน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีถังเก็บน้ำให้ด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ อันนี้บนเราปูผนังนะคะ ให้ ทั้งพื้นและก็ผนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถใช้สอยได้เลยนะคะ อยู่ได้แบบสบายๆนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ดูกว้างขวางนะคะ ดูสะอาดตากว้างขวางนะคะ แล้วก็ค่ะ มีพื้นที่ข้างหน้านะคะ ที่สามารถจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ จอดรถได้เลยนะคะ ร่มรื่นมากเลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีประตูรั้วให้นะคะ ก็สามารถล็อก เลื่อนตรงนั้นมานะคะ แล้วก็จะมาใส่ตัวล็อกตรงนี้ตรงนี้ได้ค่ะ ก็เลื่อนมาปิดทั้งผาทั้งบานเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันอีกรอบนะคะ เรามาดูหน้าบ้านกันอีกรอบนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็หน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูหน้าบ้านกันอีกรอบนึง นี่ค่ะ นี่เราอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ ก็สนใจโทรเบอร์ 0909897810 นะคะ วันนี้ต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ วันนี้ต้องขอตัวกลับบ้านก่อน นี่ก็จะเป็น นี่ค่ะ ชอบสีมันเหมือนกันนะ ดูมันน่ารักมากอะ <laughs> ดูมันน่ารักเหมือนกับตอนนี้เรากำลังมาตากอากาศนะคะ อยู่บ้านพักตากอากาศอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ ก็ นี่ค่ะ โอเคนะคะ เรารีวิวบ้านกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าสนใจนะคะพลาดไม่ได้อีกแล้วนะคะ รีบเข้ามาดูรีบเข้ามาจองค่ะ ก็โทรนัดล่วงหน้านะคะ เบอร์ 0909897810 นะคะ เราเป็นเจ้าของบ้านนะคะ ก็ลูกค้ายินดีนะคะ เรายินดีนะคะ ยื่นกู้เอกสารให้ลูกค้านะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะคะ เรายินดีนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปโหลดวิดีโอนี้นะคะ ขึ้น YouTube ตอนนี้เราไลฟ์นะคะ ผ่าน Facebook ปูเป้เจมนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นใน YouTube KRK Property นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ